โยโย่ วันนี้เรามาเหมากระดานกันนะ <laughs> เหมากระดานนี้กัน มา เปิดมาที่1คูปอง ปึ๊บ <laughs> โอ้ย ท่าวับ เอฟเฟกต์วับ ปึ๊บ บัตรเช่าไวโอ <laughs> เอามาทำไม ป้ายอะไรวะเนี่ย อ๋อ อิโมจิซูก้า 3 วัน มา ยาวๆ โอ้โห ถ้าเต้นไวโอ ไอ้บ้าเอ้ย
กำลังดีนะ
เฮ้ย เอฟเฟกต์วิ่ง ไม่จริง
มึงบางทีท่าเต้นเพลงมัน skin อีกนะเชื่อป่ะ
เหรอ ใช่เหรอ
เออ skin มึง skin อีลูเมียกูอะท่าเต้นเพลงไหวนะมันบอกให้
จริงเหรอ <laughs> โอเค มา ต่อ ยาวๆฮะ ยาวๆ เฮ้อ
skin
อุ้ย
skin อีลูเมียกูอะ skin 400
มึง
อะไร
9 คูปองกับ <laughs> skin ไอรี
ไอ้นี่โรงเรียนเปล่า
ใช่ มันโรงเรียนเหรอวะ มันพาร์ทไทม์ไม่ใช่เลย
ฮะ มันมีให้เลือกสอง skin มันมีสองด้านอะ skin ไหนอะ
มันเป็น skin ของ มา เดี๋ยวกูต่อให้มันหมดดีไหม แต่ว่า
limited สีรุ้งปะ limited หรือว่ารุ้ง
limited สีส้ม
ก็คือมึงได้ฟากนู้นเลยเหรอมึงได้แบบฟากเลยเหรอ
ใช่
เอากู ไปแล้วก็แล้วมึงอยากได้ skin โอไหมเนี่ยร้านก็ที่โอไหม
อยากได้ skin ไวโอด้วย แต่ว่ามันคงไม่ให้กูแล้วล่ะ มา แต่ว่ากูก็ต่อยาวๆอ่ะ
เหมากระดานมาเลย
เออ เหมาเลยกูเหมาแล้ว
มึง
ปึ๊บ มา เหมาแล้ว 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 เหมากระดาน มา โอเค เหมากระดานฮะ <laughs> ได้มาทั้ง2 skin นะฮะ โอเค
สบายใจ
มา เดี๋ยวกูแอค เดี๋ยวกูแอค <laughs> เดี๋ยวกูแอค ปึ๊บ กดใช้ skin ไวโอ นี่ แอคก่อนละกัน โอเค ต่อไปก็ skin ของไอรี อย่ากดผิดนะ อย่ากดผิดนะ โอเค กดผิดนี่กูร้องเลยนะ ปึ๊บ โอเค <laughs> แอคได้เต็มที่แล้ว มา ได้เวลาแอคมึงละ โอเค คลิปเปิดกาชาก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย